ปอบมา
สวัสดีครับ FC สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับคุณแม่ประไพของเฮาครับ FC
แต่เองกับคนเก่งนี่พ่อเพิ่นก็เก่งเนาะ
เพิ่นฝันดีครับเข้ามาแล้ว2งวดครับ
บัดนี้เพิ่นเฮ็ดจังได๋เพิ่นจับคอหมาสิได้พ่อ
ถูกมาแล้ว 2 งวดซ้อนครับ งวดนี้เป็นงวดที่3ครับ
เดียวละ
ฝันเห็นควายใหญ่ครับ
บัดนี้ข้อยก็ตีหมาก็ตีบ่ได้เนาะพ่อ
ควายใหญ่มา ควายครับเนาะฝันเห็นควาย2ตัวว่าซั่นครับคันถ้าฝันแบบนี้เป็นเจ้าที่เจ้าทางครับ
แต่ว่าคืออัน
เป็นเจ้าที่เจ้าทางมาบอกเลขเพิ่นว่าครับ
นี่เพิ่นบอกว่าซะลูกมาบ่
นอนเสือบหลับไปอีกครับฝันเห็นหมาดำใหญ่ครับ FC
ลูกชาย
หมาดำใหญ่นี่มากัดขา ต้องเป็นผีปอบเพิ่นว่า ผีปอบหลายบ่ครับแถวนี้ผีปอบหลายบ่ครับคุณแม่ประไพ
ก็บ่นั่นไม่รู้เลยอ่ะ
<laughs> อ้าวต้องไปถามเนาะครับเนาะคุณแม่ประไพกับพ่อวอครับกับพ่อวอของเฮาครับนั่งอยู่นี่แล้วไปถามเด็ดๆงวดนี้ครับไปรับชมกันครับ
สวัสดีครับ คุณแม่ประไพครับ
สวัสดีครับคุณ
ค่
ผมสวัสดี
แม่ประไพค
ะ
ครับ
แม่
สวัสดีค่ะ
รับ
ประไพ
ครับ
ทุก
สวัสดีค่
ผมครับผมพ่อว
คนนะให้อยู่ดี
ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อ
มีสุขค่ะ
ส
ค่ะ
วอ
วัสดีพ่อวอเนาะครับผมเนาะ
สวัสดีค่ะพวสวัสดีค่
ครับผม
เออ
ะ
แต่ว่าคุณแม่ประไพก็ว่าฝันเขาได้งวดหนึงหันไปบอกเขาเจ้าแซวสะมีผู้ถือนำเป็นเงาๆอยู่ว่าแม่นบ่แม่
ที่ ที่โชค
แม่นจ้ะ
ตัวไหนที่ไปบอกเขาเจ้า
อันงวดว่าหันก็ว่า77
77
บัดเองมันเขาบ่มาขายให้เอง
เอา
เขียนไว้แล้วเขาบอกเขามาขายอ่ะมันบ่มีคนขายอีพ่อจ๋า
เขา ไปส่งเขาบอกเขาบ่มาเอา
เงินแม่ใส่บ่ได้ที่นั่นเขาเจ้าได้บอก
โอ้ครับ
<laughs> เองแล้วว่ามันไม่เรื่องพระเจ้า
อืมเข้ามาจักงวดแล้วครับคุณแม่
นี่แม่กับเขาได้สองงวด
โอ้ของคุณแม่สอง
สองงวด
จ้ะ
งวด
ครับผม
ของ
อัน 77
ค่ะ
พ่อวอนั่นสามงวด
นั่น
ครับ
จ้ะ
อื
อันนี้ก็จะว่าตัวลูกตัวเต่าว่าสุขุสุคนใด
ม
ครับ
บ่ว่า
ค่ะ
ตรงกันพอดี
ดอกครับผม
เป็นแนวทางค่ะ
งวดที่มานี่ก็มึงเอาเด้อ
ค่ะ ฝันว่าจังไดคะคุณแม่
อันพันงวดก่อนนั่นงวดนี้พันใหม่แม่นบ่
ค่ะ
ครับ
งวดนี้พันว่าคุ้ยเนาะเขาก็ว่าเนาะเนาะพอพอเทืองเนาะ
ครับ
ครับ
เขาว่าเขามาบอกว่าคุ้ยนั่นมันก็เป็นของรักษาเนาะหมานี่ก็ว่าจังไดหมามันก็สี่ขาเนาะก็จะว่าได้ไม่ใช่แม่นี่เราบ่ม่วนเนาะ บัดนี้คุ้ยเนี่ยมันว่าแปลเป็นหา
อืม
บัดนี้คุ้ยนั่นมันสองตัวมาฮอดมันก็มาผูกคุ้ยเลยแต่ของเนี่ยไปผูกคุ้ย หมาก็ว่ากูถามมึงก็เด้อประเทืองข้อยก็นั่งถามว่าผู้ใดสิมาเฮือนกูนะมึงเป็นหมา บักนั่นล่ะเป็นอีนั่นล่ะเป็นปอบไอ้วันสิบัดนี้คุ้ยน่ะก็เป็น
อืม
คุ้ยน่ะมันเป็นเขาตีเป็นหาเนาะ
แม่นบ่แม่
แม่นแต่ว่าบางคนเขาบอกตีเป็นสี่
แม่น
ตี
มันก็แล้วแต่คนฝันค่ะแม่ฝัน
แม่น
แม่เคยฝันเห็นควายแล้วแม่ตีมันเป็นเลขห้าก็เอาตามที่แม่ฝัน
แม่น แม่น
ครับ
บัดนี้หมา <coughs> หมาได้บัดนี้
เฮ็ดจั่งใดบัดนี้หมา
ครับ
หมาเองว่าหมาเป็นปอบ
อืม
มันมาหาอย่ากัดเอง
อืม
บัดนี้เองก็แปลใส่หมานั่น คันสิเว้าเนาะ
ครับ
หมาน่ะมันก็สี่ขาเนาะ
แม่นครับ
<laughs> เองก็ว่าสี่หาแต่ว่าเองบ่ได้ชื่อนั่นเบ้อสี่หา
45เอาควายสองตัวนี่มันสิบ่เป็น55บ่
แม่น อันก็เดี๋ยวนี้ก็ยังสิเว้ากัน
ค
พอมาเตี้ยก็จะลอย
เอาก็แม่นตัวเนาะ
อะก็ฝันเนาะ
มันว่าควายมาสองตัวก็สิว่า55 ตัว
ฝันบ่เป็น แม่นฮ่า เอ้าก็จำนี่ล่ะ
เออ
อันตัวนี้เป็นหยังก็อยาก อันไว้ในกระดาษนี่เนาะ
ครับ
ก็จะให้เบิ่งกะอันที่1 14กับ61เด้อ
มาแต่ไสซุ่มนี่
เออมาจะใช้กะอันที่ให้ตัว
มันมีสูตรลับของคนด้วยนี่
ค่ะ
ครับ
แต่หานี่นักไปแห้งเลยเด้อจักบาท
น่ะเดี๋ยวว่าในนั้นก็ยังมี 55อยู่บ่ตี55จังได
ครับ
นั่น
เนาะ
บ่ได้ตัวได้ดิบ่ได้ตัวได้พอเทือง
เดี๋ยวนี้หันยังมี55ควายสองตัวก็ต้องตี 55
นั่น
ครับ
อ๋อ
แต่ว่า หกหยังล่ะ เขาถามว่าควายเขาว่าควายเป็นหก
เอาลงอีกแม่เอาลงอีก
เอาลงเนี่ยค่ะ มัน
มันสูงโพด
สูงโพด
เอาชุบคนเอาจ้า
ครับ
แนมบ่เห็น
เออเอาทำมันละเดี๋ยวสิสู้ไปเองดอก
61นะค่ะ61ค่ะกะทีหนึ่งแล้วค่ะ
ครับ
6155กับ4114
ค่ะเดี๋ยวตัวอีก
เอา45บ่เอาซะบ่
ไม่พอประเทศเขาจะได้กับอีแม่บัว
<laughs>
เดี๋ยวสิให้เบิ่งอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณแม่มัก16 61 55 14 41
พี่ครับคุณแม่
ค่ะเอาขอบคุณค่
มีเลขแค่
ครับเดี๋ยว
ะ
3ตัวนะครับผมท่านผู้ชม
5445คือบ่ได้เขียนล่ะครับคุณแม่
ก็จะว่าบ่เอาได้บอกพ่อบัว
บ่เอาคุณแม่มัก
เพิ่นบ่เอาเพิ่นมักตามนี้
โอ้ <laughs>
มักตามนี้
มันก็สิกะลากควายสองตัวมันก็เป็น55มันก็แม่นเนาะพ่อบ่เนาะ
อืม ครับ
ก็บอกได้แหละบอกอีพ่อว่าเขาบ่เอาดอกว่าสิว่าเขาเขาท่า
มัก55เนาะครับคุณแม่
ค่ะ
4114
ค่ะ
6116ครับ
ค่ะ
แต่ช่วงนี้เลขตองเลขเลี่ยงเลขเลขเป๋ามาไวอีหลีเด้ มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆบ่แน่อาจจะมาเลขตองอีกก็ได้55ของคุณแม่ประไพควายสองตัว
แม่นแล้ว ครับ
อันควายนั่นหมาได้เป็นหยังล่ะ
หรือว่า FC มัก45ก็เอาแปะลงไปนำเด้อครับผม
น่ะ เออค่ะก็บอกที่ละพ่อจ๋า
แต่ว่าแม่ประไพเพิ่นว่าเพิ่นมัก55เนาะ
ค่ะ
เอาตามเพิ่นว่าล่ะครับผมพอเที่ยงก็บ่อยากเอาเกินคำที่เพิ่นเป็นคนฝัน
ค่ะ
ไผมักก็ลองพิจารณาเบิ่งครับผม
แม่นค่ะ
วันที่1มีนาคม2568
ครับ ครับผม
จะลงไปนี่ก็ว่าเขาตัวอีกสี่หา
บ่ได้ว่าความฝันก็คือความฝันละแม่
ครับ ความฝันครับผม
เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะเป็นแนวทาง
เขียน 45ลงให้ FC นะเอาปากกามา
ค่ะ อาที่หาให้ได้อีพอ
เอา45ให้นำนะ
ที่หาอีพอด้วยนั่น
ค่ะ
ความฝันก็คือความฝันละแม่ให้แค่
ครับผม
แม่นจ้ะ
เป็นเฮาก็ให้แค่เป็นแนวทาง
อ้าวอีพอละที่หา
ไผมักก็จังเอาบ่มักก็บ่ว่ากันครับผม
แม่นค่ะ
ครับ
มันอยู่ที่ดวงเนาะ
แม่นพ่อ
แต่ว่า
แม่นถ้าบ่มีดวงนี่บอกจังได๋ก็บอกบ่เอาเด้ก็ผู้มีดวงนี่ย่างผ่านอย่างนี้เขาเจ้าโซก็จะซื้อเขาไปซื้อก็ถือ
บ่แล้ว
มันก็เป็นแค่หนึ่งสองสามสี่สี่หางแต่ว่าหางกลับเอาเนาะค่ะเนาะ
ก็มาแล้วค่ะ
ค่ะ
4554 6116แล้วก็55
ค่ะ
ฝันเห็นควายนี่สิเป็นเจ้าที่เนาะครับเนาะ
แม่น
เจ้าที่
อ๋อของแม่คิดว่าเป็นของรักษา
อันย่านน่ะเพิ่นว่าเป็นคนรักษา
อืม
หมานี่เขาว่าเป็นผีปอบตัว
อืม
มันก็แล้วแต่แม่เขาเป็นหมาดำเขาเจ้าก็ว่าผีปอบอีหลีนั่นล่ะ
ดำไม่ดีล่ะ
ครับหมาดำ
แม่น
ใหญ่เลยบ่ครับ
แม่น ใหญ่แต่ว่านั่นเสื้ออีพ่อสีดำๆนี่หน่อยนี่
โอ้ อืม
ขี่ขึ้นมาบ่ได้จับบ่ได้กัดพี่นะพี่เป็นคุณอย่ากัดขาเอง
อืม
หมาดำกัดขาเลย
บ่ได้ทันได้กัด
โอ้ครับ
หวยฟาดแม่เสร็จแล้วเอามือนี่ฟาด
ของรักษาดี
อืม ครับ
ของรักษาอันมาอัน
แม่น
ซอยไว้
แม่น
แม่น
แม่ก็เตะเอาแต่ละมี
นี่ล่ะแม่นแล้วล่ะ
ค่ะ
บัดนี้มาเว้าสู่แม่ไก่ฟังแม่ไก่เอ้ยหมากัดเองก็ว่ามามันตื่นเช้ามาก็ฝันอีก
55
ฝันอีกหมานี่น้อยเท่าแขนนี่ดู
อืม
แล้วแม่ก็บ่ม่วนได้หลายมื้อเลยได้ยินบ่
อืม
ครับ
บ่ม่วนบ่ม่วนอยู่นี่ 2-3มื้อ
ม่วนจะได้หัว55อยู่
มันบ่ม่วนได้กะโตนี่
อืม
อันใด
บ่ม่วนในโต
อืม ครับ
แม่น
อืม
ล่อให้เพิ่นหัวซื่อดอกครับผม FC
อีหลาด พวกเที่ยวแล้วว่าคันแม่บัวมาให้สิว่าหลายกว่าหั่นตัว
ครับ
เอานะครับเนาะก็สิประมาณนี้แหละครับผม
ครับ
ค่ะ
ตัวเลขครับ
ค่ะ
อาจารย์คลิปมันจะยาวเกินไปให้พี่น้องได้แคปหน้า
ครับขอบคุณครับคุณ
ขอบคุณค่ะ
จอเบิ่งเอาแม่
แม่ครับขอบคุณ
คุณแม่ขอบคุณ
ยกให้แน่ครับผม
ครับ
ค่ะ
ครับพ่อวอครับผม
เอายกมาหันมาหาผมพี่พุ่นแม่
เบิ่งตัวเลขครับ
เบิ่งเด้อ
ครับผม FC แคปหน้าจอไว้เลยครับงวดวันที่1มีนาคมพศ2568ครับ4554ครับหรือว่า166155 1441ครับ FC เพื่อเป็นแนวทางสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับขอให้มีโชคใหญ่ครับคุณแม่ประไพสายจวดของเฮาครับ FC เดี๋ยวสิมาตามไปฝาก FC อีกครับงวดที่ผ่านมาก็มีโชคเพิ่นว่าครับ2งวดแล้วครับงวดนี้เป็นงวดที่3เด้อครับ FC เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ มื้อนี้ครับ FC บ่าวแอมเลาะทุ่งสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถืกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถืกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ